เอาทีนี้มามาถึงการแบ่งทรัพย์ กรณีนายกเนี่ยเขียนพินัยกรรมฝ่ายเมืองให้ทำพินัยกรรมฝ่ายเมืองให้เมียนอกสมรสหนึ่งล้านบาทและเงินหนึ่งล้านบาทเป็นสินส่วนตัวของนายก ขั้นตอนต้องเปิดพินัยกรรมก่อนเลยนางขอเป็นผู้จัดการมรดกต้องเปิดพินัยกรรมก่อนเลยผู้รับพินัยกรรมถ้าเป็นพินัยกรรมที่ทำถูกต้องตามแบบผู้รับพินัยกรรมได้สิทธิ์ก่อนทายาทโดยธรรม นางก็นางก็ต้องเปิดพินัยกรรมฝ่ายเมืองให้เจ้าหน้าที่อำเภอเป็นพยานก็ได้ ต้องโอนเงินหนึ่งล้านบาทไปเลยเพราะเงินหนึ่งล้านบาทเป็นสินส่วนตัวของนายก โอนเงินในบัญชีไปเลยค่ะ แต่ดอกผลของเงินเป็นสินสมรสไงเพราะนั้นเงินต้นหนึ่งล้านบาทในบัญชีส่วนตัวของนายกในเป็นสินเป็นสินส่วนตัวของนายกต้องโอนไปให้เมียนอกสมรสเลย แล้วหลังจากนั้นค่อยมาแบ่งทรัพย์กันค่ะแล้วก็ต้องมาดูเขาว่าในกมีหนี้อะไรถ้าไม่มีหนี้ก็แบ่งทรัพย์ครึ่งหนึ่งสินสมรสครึ่งหนึ่งเป็นของนางขอสินสมรสครึ่งหนึ่งของนายกกับสินส่วนตัวของนายกก็ไปแบ่งชั้นบุตรบุตรกี่คนล่ะ บุตรหนึ่งคนของนางนางที่มีกับนายกมีกับนางขอแล้วบุตรนอกสมรสที่รับรองบุตรแล้วด้วยเป็นบุตรสองคนนางภรรยาหนึ่งคนพ่อแม่อีกสองคนแบ่งเป็นห้าส่วน นางขอภรรยาที่จดทะเบียนสมรสได้สินสมรสครึ่งหนึ่งกลับไปแบ่งชั้นบุตรอีกคนชั้นพ่อแม่